สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพี่น้อง มื้อนี้ โอ้ย พี่น้องนี่ ย่างเนื้อเสือพี่น้องพุ้นนะ โอ้ย มัน นี่โตเนื้อมันครับพี่น้อง งามๆ เลยครับ โอ้ย มาพี่น้อง นำกันบาดนี่ ดึงเลยพี่น้อง แจ่วใส่ดีขมๆ ขนาดพี่น้อง มันเพิ่น นุ่มๆ พี่น้อง แซ่บขนาดพี่น้อง ยังบ่ใส่มีดพี่น้อง ยังดึงได้อยู่ มันพี่น้อง โอ้โห คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องนะพี่น้อง คุยแจ่ว แซ่บครับพี่น้อง จำลงไป นี่พี่น้อง ซอยเอา แบบมันๆ เยอะพี่น้อง เบิ่ง อ่อนครับ ย่างพอดีนุ่มๆ พี่น้อง ลงแจ่วเลยพี่น้อง สด เนื้อมันเบิด เริ่มสิจูมาแล้วพี่น้อง มาแซ่บด้วยพี่น้องเบิ่ง โอ้ย มันเยิ้มๆ พี่น้อง เอาใหญ่ๆ นุ่มๆ โอ้ย เบิ่ง จุ่มแจ่ว ใจดีกว่าพี่น้อง มันโพดพี่น้อง เปลี่ยนเป็นเนื้อให้หน่อยครับ เนื้อเสือพี่น้อง บินตรงมาจากราชบุรีพี่น้อง เสือร้องไห้ เนื้อทั้งบ้านมันถืกพี่น้อง ไม่พักก็ตามพี่น้อง ดมแห้ง มันโพด อันนี้พี่น้อง เผ็ดอะไร เออ กินไป กินไปผมแบบอยู่บัดนี้ แซ่บขนาดพี่น้อง เอาไปกันแม่น ตัวน้ำมันพี่น้อง อันนี้เป็นเนื้อพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง แต่มันสิโดนนะพี่น้อง มันเนี่ย แต่สิกินต่อเลยพี่น้อง จั่งใดก็ฝากพี่น้องนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับเบิ้มกินแซ่บด้วยพี่น้อง อยู่ไสก็ฝากพี่น้องคอมเมนต์นะครับ บ่ว่าแต่ใต้ออกตกอีสานบ้านเฮาครับพี่น้อง ในประเทศนอกประเทศนะครับ มื้อนี้เบิ้มกินแซ่บก็ต้องฝากพี่น้องไว้ตรงนี้ครับ มื้อหน้าสิหาแนวแซ่บๆ มาสู่พี่น้องกินใหม่ครับ มื้อนี้ สวัสดีครับ